กลิ่นหอมนะทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ ดูป้ายเมนูก่อนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe แล้วก็ผมนะครับ ช่อง It's GOLF นะครับ มีหลายคนสอบถามมาว่าพี่อ้อย ร้านพี่อ้อยอยู่ตรงไหน
กระนวนขอนแก่นนะคะ อยู่ในตัวอำเภอเลย อยู่แถวแถวโรงเรียนพัฒนาการศึกษานะคะ
เดี๋ยวเราดูพี่อ้อยทำออเดอร์เรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้จะเก็บภาพบรรยากาศการทำ กาแฟเครื่องดื่มของพี่อ้อยไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
เท่าไหร่คะ 35ค่ะ ขอบคุณค่ะ หอมกาแฟ
ได้กินกาแฟบ่ได้จักว่าเป็นจั่งใด
ได้กินเลย กระปรี้กระเปร่าแต่พันได้กินเด้อ
แม่น ได้กินกาแฟบ่ได้ ได้กินกาแฟไม่ได้
ค่ะจ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไอไทย อเมริกาโน่ไม่หวานนะคะ มอคค่าแล้วก็ชาไทย ได้แล้วค่ะ
วันนี้บรรยากาศ feel ดีมากนะครับทุกคน feel ดีจริงๆก็ชงไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศเงียบๆดีนะครับ ดูธรรมชาติธรรมชาติดีวันนี้ อันนี้สวยเนาะ
อร่อยด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้เป็นเลมอนจริงๆใช่ไหมพี่อ้อยสีเหลือง
น้ำส้มยี่ห้อนี้อร่อยมาก เอ้ย หมักส้ม
ๆมาชอบ
ผลส้มนะคะ ของเนี้ยอร่อยมาก
นี่ทุกคนกลิ่นหอมๆเลย ส้มนาเวล
ส้มมาแวว
ร้านพี่อ้อยนี่ทำ กาแฟได้ด้วยเนาะทำเมนูน้ำผลไม้ได้ด้วย <chuckles>
ทำได้ทุกเมนู <chuckles> ถ้ามีของนะ ถ้ามีวัตถุดิบ
ครับ
จัดให้ตามคำสั่ง
ดูเผินๆนึกว่าจะไม่มีเมนูเยอะนะ ทุกคน <chuckles> แต่ร้านพี่อ้อยมีหลายอยู่นะครับ นึกว่าจะมีแค่ชา มีกาแฟ จริงๆแล้วมีผลไม้เฉยเลยนะครับ
<chuckles> กินเองด้วย
น่า น่าแปลกมากเลย
เอามากินเองด้วยนะคะ
แปลกใจมาก ครับ น้ำส้มอันนี้เป็นเมนู Welcome Drink ได้เลยนะ <chuckles> น้ำส้ม โอ้ กลิ่นหอมนะทุกคน หอมดีหอมดี เมนูนี้ทำ ผมว่าทุกคนมีหิวตามนะครับเมนูนี้ น้ำส้ม เย็นสดชื่น โอ้โฮแปะไว้ด้านบนด้วย อืม สวยมากเลยนะครับ
ให้เนื้อส้มไปด้วยนะคะ
ขอบคุณ ครับ
ถ้าใครสั่ง เนื้อส้มเน้นๆไปเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะสั่งนี่ต้องสั่งว่ายังไงอะพี่อ้อยเมนูนี้ส้มเย็นเหรอ
น้ำส้ม สั่งน้ำส้ม
น้ำส้มเย็น1 แก้ว
ใช่ค่ะ น้ำส้มเย็น น้ำส้มปั่น
ครับ
ได้หมดเลย มีทั้งเย็นแล้วก็ปั่นนะคะ
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อยนะครับ ผมช่อง It's GOLF แล้วก็พี่อ้อย Coffee ชาคาเฟ่แล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ